อุ้ยตาย ไม่ทันระวังตัว วันศุกร์ สุขสดใส ใส่ขาสั้นบ้างเป็นบางครั้ง ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชม ได้เห็น เวลาก่อนรอเนี่ยเองคำแคบไว้ แม่ อ้าว เรียวซินนี่ช่องพิว <laughs> ชุดอยู่บ้านมากันเต็มเลย ขาองขาอ่อนเห็นไหม ไม่เปื้อนเลย วันหลังใส่บ็อกเซอร์ก็ได้ครับ เรามีแบบอย่างนะ เสื้อขาวนะ ใส่บ็อกเซอร์ ใส่ถุงเท้า ไม่เร็วนะ ถึงขนาดสื่อบางสำนัก เอาไปวิเคราะห์วิจารณ์กันทีเดียวถึงแม้จะมีคนตั้งคำถามว่าเพื่อ แต่งแปลกตาถึงขนาดนั้น ใช่ไหม ต้องสีฟ้าเล็กๆค่ะฮอตสุดนั่น เห็นไหม ท่านผู้ชมฮะ แต่อย่าลืมเป็นอันขาดว่าบิ๊กโจ๊กท่านอยู่ที่บ้าน ท่านผู้ชม ให้ มันจัดมาสักชุดสิ พี่ไม่มีนะแบบเนี้ย น้องไบรท์ บังเอิญว่าพี่เดินเข้ากล้องมายังไม่ทันสังเกตมันจับเห็นขาสั้น บางท่านก็เลยบอกว่าให้ใส่เป็นกางเกงขาสั้นสีฟ้าแบบบ็อกเซอร์
แล้วพี่ยุทธใส่ถุง
เสื้อยืดสีขาว
และใส่ถุงเท้า
แล้วใส่ถุงเท้า มันก็จะได้อีกลุคหนึ่งนะ
เมื่อวานน่ะมีคนไปแกะเลยนะคะว่าเสื้อของท่านน่ะยี่ห้ออะไร กางเกงกับถุงเท้ายี่ห้ออะไร
ไม่มันไม่ใช่ชุดอย่างเดียว
มีคนไปขยายดูได้
มันมีท่าด้วยนะ
อืม <laughs> คือถ้าในมุมหนึ่งคนก็แซวบอกมันคิ้วคิ้ว คิ้ว
ใช่ไหม
คิมิโนโตะ
มันได้ลดทอนความดุดันลงไปนะ จากที่บิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์หักพาลที่เราเห็นกันมาตลอด
ค่ะ
ทีมงานไปจัดมาสักชุดหนึ่งสิ ใส่หม้ออากาศ ท่านผู้ชมจะด่าไหม
ไม่เอาไปว่าน่ารักไปยืดใส่ถุงเท้าด้วย
ฮะ
<laughs>
ท่านโจ๊กเนี่ยเป็นท่านที่รักษาสุขภาพวันที่วันก่อนเราถามไง
ท่านบอกท่านเป็นแชมป์เทนนิสนะ
แล้วรักษาสุขภาพคือใส่ถุงเท้าเนี่ยมันทำให้เลือดหมุนเวียนดี
ใช่
และให้ความอบอุ่นจะไม่ค่อยป่วย
ร่างกายอบอุ่น แต่ทีนี้ท่านออก
แล้วอีกคนหนึ่งที่ใส่ถุงเท้านอนคือคนนี้
ใช่ใบพันคอด้วยค่ะ
น้องไบร์ท
พันคอแล้วก็ใส่ถุงเท้าทำสองอย่าง
เหมือนห่ออะไรก็ไม่รู้อะ วางบนเตียงอย่างนั้นเลยใช่ไหม ของน้องไบร์ทเคยไปสัญจร บางคือไอ้น้องไบร์ทเรื่องนี้เดี๋ยว
มีถุงเท้าแล้วก็ผ้าพันคอ
แต่ถ้าพี่ใส่อย่างนี้เห็นจะไม่ได้นะ
คิ้วๆไงคะ
ระหว่างรอนี่สะสมท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ใส่ได้ค่ะแต่เก็บพุง
อะไรนะคะ
เก็บพุง หยุดอ่านเลย
มัน
ใช่ไหม
หมายถึงพี่ยุทธใส่ได้แต่ต้องเก็บพุง
เอาบางคนบอกหมอบอกใส่ถุงเท้านอนเสี่ยงเป็นโรคเหรอ น้องไบร์ทอย่าให้น้องไบร์ทรู้เดี๋ยวไปค้นหาข้อมูลใหญ่เลย
ไม่นะ เห็น เขาบอกว่าชาวญี่ปุ่นใส่ถุงเท้านอนใช่ไหมอายุคนญี่ปุ่นยืน <laughs> ไม่หรอกบางทีใบหนาวเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ให้มัน
อย่าว่าแต่ใส่ถุงเท้านอนใส่ถุงเท้าจัดรายการ
ทุกวันนี้ไว้ก็ใส่ถุงเท้า
เธอใส่รองเท้าส้นสูงนะแต่ตอนเข้ามานั่งจัดรายการนางใส่ถุงเท้า
มีถุงเท้ากับผ้า
เพราะในห้องส่งมันเย็น
ใช่ต้องใส่ถุงเท้าแล้วก็มีกระเป๋าน้ำร้อนใบหนึ่งค่ะ
ฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ใช่ไหม
สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ไม่มีใช่ไหม
มันหนาวมากเลยเนี่ยมือเย็นมากเลยค่ะ
อ่ะ พอสมควรเราจะได้เข้าประเด็นกัน
ค่ะ
อันนี้มันก็มีสีสันบรรยากาศบ้างนี่ท่านผู้ชมหลายท่านยุใหญ่เลย ใส่มาเลยพี่ยุทธใส่เลยไม่ว่าค่ะไม่ด่าค่ะ
เออใช
ใส่ถุง่เท้านอนใส่มาเลยค่ะบ็อกเซอร์กางเกงเสื้อยืด สีขาวเสื้อยืดมีอยู่แล้วเป็นตาห่าน
หันคู่
เดี๋ยวเราจะมาใส่แล้วก็จะหาบ็อกเซอร์สักนิดหนึ่ง ท่านผู้ชม
อุ๊ยต้องน่ารักแน่ <laughs> อยากเห็นภาพ
ฮะ จัดให้เฉพาะคุยนอกจอเลย
ดีค่ะใส่มาแล้วพี่ยุทธยืนทำท่าแบบ
แล้วถึงเวลาเราก็ใส่แจ็คเก็ตก่อนใช่ไหม
เหมือนกับท่าน
ท่านผู้ชมก็ไม่เห็นตอนจัดเรื่องเล่าเช้านี้ พอเสร็จปุ๊บถอดออกมาแล้วมายืนแบบตะเกีย
ค่ะยืน <laughs>
ฮะ ดีไหม
เนี่ย
เป็น เดี๋ยวบิ๊กโจ๊กด่าพี่ คือมันเป็นบรรยากาศใหม่ของการรายงานข่าวเลยนะ
ค่ะ
หรือยังไง อ่ะ ท่านผู้ชม